ไหม
รู้จักรู้จักครับ
สนิทกันไหม
อ่ะ ไม่สนิทครับ
ท่านเสียไปก่อน
ครับผม
ไพวันลูกเพชรนี่เป็นคนที่ร้องเพลงหวานแล้วก็เพราะนี่แม่แม่รุ่นนี้ต้องชอบแน่นอนเลยไพวันลูกเพชรใช่ไหมฮะ รถเมล์รับจ้างประจำทางสายเพชรบุรี ผ่านองค์ปฐม เจดีย์ <laughs> แกหัวเราะดัง
อ๋อครับ
อยากจะร้องเพลงจังหวะเร็วๆบ้างต่อไปนี้จะไม่มีเพลงช้าแล้ว
อ่ะคุณลุงมีศิลปินในดวงใจไหมครับ
ในดวงใจชอบที่สุดใช่ไหม
ถ้าเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงนักร้องผู้หญิง
ผู้หญิงใช่ไหม
ครับผม
ผู้หญิงชอบอ้อมสุนิสาสุบุญสัง
อ่า เนี่ยแล้วทีนี้ก็จะร้องเพลงไม่ได้อีกต่อไป ไม่ใช่สิเอาที่เราชอบจริงๆที่เราแบบเคยเอาเขามาเป็นต้นแบบ
รักมากที่สุดคือพุ่มพวงดวงจันทร์
นี่ครับหลายคนไม่รู้นะครับว่า แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์สนิทกับคุณลุงมาก
สนิทมากสนิทมาก
สนิทมาก
สมัยก่อนนั้นตั้งวงอยู่ด้วยกันแต่ว่าคือ
ครับ
วงลุงอะไม่ดัง
ครับผม
วงพี่พึ่งดังและพี่พึ่งก็ต้องมาช่วยที่วงลุงเพราะเจ้าของวงคนเดียวกันคือคุณอาสรรเสริญรุ่งเสรีชัย
ครับ
นี่พุ่มพวงดวงจันทร์นี่ลุงจำเพลงได้หมด
อ๋อจำได้หมดเลย
จำได้หมดทุกเพลง
ทำไมอ่ะ
ฮะ ขอเพลงแม่พึ่งเพลงหนึ่งเพลงอะไรครับ
ถ้าสมมุติว่าถ้าจำได้จริงๆ สาวนาห่วงพี่
ไม่ใช่ของพุ่มพวง
อ๋อไม่ใช่แล้ว
ไอ้นั่นสาวนะ
แก้วรอพี่
พี่จาง พี่ แถวยางบางนี้เขาว่า แก้วได้ ไม้ขันหมาก แล้วหรือไร แก้วแสนอาบอายเมื่อถูกยิงชาย ประจา
ส่งข่าวทิศมั่น
น ทิศเอ๋ยทิศมัน คนสีประจันสุพรรณบุรี ไปลงเมืองกาญบุรี คิดถึงบาลี บ้างหรือเปล่าน้อง
โอเคเหมือนมากถอดชุดแล้ว ถอดชุด เหมือนมากเนี่ยเขาต้องมีตัวตายตัวแทนผมเชื่อไว้ตลอดนะ
ให้กูถอดทำไมวะ
เชื่อไว้ตลอดนะ ตัดทรงอะไรลูก
กูไม่ได้ตัดผม มึงทำอะไรกู
อะไรนะ
จะทำอะไร
ยืนเฉยๆร้องดีขนาดนี้แหม
นี่มึงเล่นอะไรกูวะเนี่ย อย่ายุ่ง
อย่ายุ่งนี่ ก้มหัวรับอะไรลูก
ไม่เอาอย่าเล่นนะสินะอย่าเล่นนะ
เอาหน้าสักหน่อยมันไม่เหมือนนี่ทุกคนอยากดูแต่งตัวพุ่มพวงไหมครับปรบมือดังๆปรบมือดังๆนี่
บ้าเหรอ
ฮะ
ไม่เอา
เพื่อผลงาน
ตามลูกว่ามา
ผมรู้ว่าชอบอยู่ตั้งนานแล้วแต่ไม่พูด
อ่ะมาร้องเลย
เดี๋ยว ขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้สิ่งนี้ก็ต้องนึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงทุกคนนึกถึงครับ นี่
เมื่อคืนเพิ่งฝันเห็นทุกคนเลยค่ะ
<laughs> เหมือนมาก
เฮ้เร่สักทีมาตอนนี้ได้ มึงดูสิหน้ากูเหมือนเดิมไหมอ่ะ หน้ากูเหมือนเดิมไหมอ่ะ หน้ากูเลิมเลิม
กลางปีกกลางปีก เหมือนมาก
เหมือนพุ่มพวง
เหมือนไก่ย่าง
อยากไหมอยากเต้นกันไหม
เดี๋ยว
อะไรกัน
มันต้องให้เหมือนทุกองค์ประกอบครับแม่พึ่งเขาชอบสีแดงๆ
ไอ้สิโอ้ มึงจะทาลิปสติกไว้ชักว่าวชิบหาย
เด็กครับยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยนี่นะนี่ปั้นไว้ตรงนี้นะแม่เนาะแล้วให้แม่มาขอหวยกันนะ
อันนั้นวัดไร่ขิงคนละวัดกัน
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เหมือนทวด เอาสักหน่อยนะเอาสักหน่อยนะครับ
ตั้งแต่กูเกิดมาเป็นนักร้องกูไม่เคยทำแบบนี้
แม่ สวยไหมครับ
ทุกคนว่าไง ขอบคุณค่ะ ดีใจมากเลยนี่ค่ะ เฮ้ หน้ กูเป็นเดิมๆหรือเปล่าเจ๊ นี่แสดงว่าดูกันทุกคนจริงๆเลยเนาะ ดูทุกภาคเลยอ่ะมาใครคิดถึงพุ่มพวงไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวนะพูดไม่ถูกเดี๋ยว กูยังพูดผู้ชายอยู่เลย ใครคิดถึงพุ่มพวงฟังเพลงนี้กันเลยค่ะ มา
โอ้โหเหมือนมาก เอาอะไรมาไม่เหมือน
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ หากว่าคุณรักปักดวงใจทองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติดใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะริรักษา กาไว้ลูกกระทอนหน้าถ้าจะให้วางค่อยค่อยทุกรักทางวางขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไข่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ มากก็น่าลุ้นคุณก็เจ๋งแซวเชื่องนางแมวว่างนอนในกุฏิให้คนมือแปะขูดมะพร้าวนี่บีบกระทิเมื่อไรจะได้มันก็รักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองมาเขายังคาสันเกิดมาเป็นชายถ้าก็อายกันอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ
ห่างหน่อยถอยนิดครับผม
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนะและห่างอีกสักนิดอีกนิดนะและถอยห่างไปนิดอีกนิดนะและห่างอีกสักนิดอีกนิดนะ แน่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  ทำทีลูกเสือ ทำเปิ่นทำเปิ ทำเป็นเพลอ มาแต่ ทำมือทำไม บอกไปแดงแดง น้อง กาว เพราะขี้เกียจมาแข่งทั้งหึงทั้งอือไม่อือไม่แหกเผลอแผลทำเซเอาเสน่ห์มา ถอยห่างไปนิดอีกนิดหน้าและห่างอีกสักนิดอีกนิดหน้าและถอยห่างไปนิดอีกนิดหน้าและห่างอีกสักนิดอีกนิดหน้าและ แน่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  ทำตาหวานช่อง จ้องมองลวงลาม คิดจะมาเชียวแหละ ทำมือทำไม บอกบางแบแบ ชักชวนชมตรุง ตกดูปอกแปกที่แรกก็ยังนั่งห่างแล้วแหละเผลอแผลหอมฟอดเอามือปอดลื่นแก ถอยห่างไปนิดอีกนิดหน้าและห่างอีกสักนิดอีกนิดหน้าและถอยห่างไปนิดอีกนิดหน้าและห่างอีกสักนิดอีกนิดหน้าและ แน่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  หล่อจัง หล่อจริง คู่ใครนั่นนิ่งเต็มตา นี่แค่มองสบตา ห่างกันตั้งสี่วา ใจหายวา เท่จริง บึกบึน หน้ายืนคล้องแขนกันนา ดูท่าทางสุภาพ โสดใช่ไหมอยากทราบ น่าจะดีไหมเรา วงแขนกล้ามแข่งมันมัดวีน่าจะกัดแขนเป็นเมาเมา หน้ากระซิบเบียดกายกระแสแล้ววางมือแม่งไว้บนหัวเข่า อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย หล่อจัง มากแม่ นี่แฟนของใครกันเอ่ย ถ้าพองามสามเชย โจทย์ไม่มีเปิดเผยจะ